มาค่ะวันนี้นะคะมา วัดที่บ้านค่ะ วัดบ้านพันศรีนะคะ โบสถ์ เดินชมโบสถ์ค่ะ สวยนี่ก็แม่นะคะ นั่นก็ลูกชายคนเล็กของตัวเองค่ะ นี่ค่ะ พา แม่ย่าลูกสาวอีกสองคนค่ะ แล้วก็แฟน มาชม ที่วัดนะคะ นานๆหยุดงานมาทีค่ะ
มันมันเกลียดเลย
นี่ค่ะ ยังต่อก่อสร้างยังไม่เสร็จนะคะ สวยมาก
เหลืออีกเยอะยังไม่เสร็จหรอก
กราบ เดี๋ยวนะคะ
เขียนเขียนอะไร
นี่พี่ได้เคกัน ถ่ายอันไหน
ถ้าจะได้แม่ แม่กินลูกผมแม่แม่เลยจะมีเขียนเลย
ไปแค่ฝั่งลูกนิมิต
ผมไม่รู้ ไปไหว้พระหลวงตาก่อน นี่ค่ะ ลูกสาว
ยกฟางอะไรไม่ได้ยังที่นู่นเลย เธอไม่เธอไม่ได้ยังเธอ น้องตา ถ่ายรูปบ้าน
เดินนี่ก็ลูกลูกเนนนะคะ ลูกชายคนโตพี่เนน เปิดได้ไม่ใช่เหรอ
ชั้นสอง
ขึ้นได้เหรอ
ได้
ขึ้นทางไหน
นี่
นี่ค่ะ แม่ย่ากับแม่
คงแต่โรยเอาเดินโรยไหนเดินโรยนาน เราเรียบซีโรยอ่ะใช่
นี่ก็จะเป็นชั้นสองนะคะ
เอางีบเลยหนึ่ง
ไฟยังไม่ใส่เลย
โอ้ย เริ่มกินหน้าซ้อนนะเธอกาไปเริ่ม
ให้พี่เนนพาทัวร์ค่ะ มาเยี่ยมชมโบสถ์ข้างบน อ๋อ ยังไม่มี ยังไม่ได้ใส่ไฟนะคะ เพราะว่าทำยังไม่เสร็จ นี่ค่ะ อ่ะพี่โฮมถือแม่กันนะ ถ่าย อย่าบังกล้องนะ มือจับนี่
จับนะ รุ่นเอาโอ้ยไม่รู้เรียบที่จะนองตี